สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้มาพบกับครูนิวในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ วันนี้เรามาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า ยาและสารเสพติดนะคะอาทิตย์นี้เรามาต่อบทที่สองนะคะ ภัยร้ายทำลายชีวิตนะคะ ภัยร้ายทำลายชีวิตก็คืออะไรคะ สารเสพติดนะคะ สารเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้เสพเสพเข้าสู่ร่างกายแล้วมีผลทำให้ผู้เสพเนี่ยเกิดความต้องการเพิ่มมากขึ้นนะคะ และทำให้เกิดโทษต่อร่างกาย ผู้ที่ใช้สารเสพติดเป็นเวลานาน จะทำให้ร่างกายเนี่ยทรุดโทรม เกิดโรคได้ง่ายนะคะ และอาจทำให้เสียชีวิตได้ นอกจากนี้นะคะ ยังทำให้เกิดปัญหาครอบครัว ปัญหาชุมชน ปัญหาอาชญากรรม และยังเป็นปัญหาในการพัฒนาประเทศอีกด้วยนะคะ เรามาดูอันตรายของสารเสพติดกันนะคะ หนึ่งเลยก็คือบุหรี่ ในบุหรี่มีสารนิโคติน นักเรียนจำไว้นะคะ ว่าในบุหรี่มีสารนิโคตินนะคะ ซึ่งให้โทษต่อร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคมะเร็งปอด โรคหัวใจ โรคหลอดลมอักเสบ โรคปอด แล้วก็โรคถุงลมโป่งพองนะคะ อันนี้ก็คือโรคที่เกิดจากบุหรี่นะคะ ย้ำอีกรอบนึงนะคะ ในบุหรี่มีสารนิโคตินนะคะ นักเรียนจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ต่อไปเป็นสุรานะคะ สุราก็มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์นะคะ ที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เมื่อเราดื่มมากๆเนี่ย จะส่งผลให้ร่างกายเนี่ยมีอาการประสาทหลอน เบื่ออาหาร เป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง แล้วก็เป็นโรคตับแข็งหรือว่าตับอักเสบนะคะ ต่อไปเป็นยาบ้านะคะ ยาบ้าเนี่ยเป็นยาที่เสพเข้าไปแล้วรู้สึกกระปี้กระเป๋านะคะ เพราะยาบ้าเนี่ยมีฤทธิ์กระตุ้นประสาทของเรานะคะ ถ้าหากเสพเข้าไปมากๆเนี่ยจะมีผลเสียดังนี้ก็คือหนึ่งเลยมีอาการทางจิตนะคะ อ่า แล้วหลงคิดว่ามีคนมาทำร้าย แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องนะคะ เห็นภาพหลอน ต่อไปเรามาดูวิธีการป้องกันตนเองจากสารเสพติดนะคะ หนึ่งเลยถ้ามีคนมาชวนเราเสพสารเสพติดเนี่ย ก็ให้ปฏิเสธคำชักชวนอย่างจริงจังนะคะ สอง ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในเวลาว่าง เช่น เล่นกีฬา เล่นดนตรีนะคะ ฟังเพลง สาม หลีกเลี่ยงหรือว่าเดินหนีจากผู้ที่ติดสารเสพติดนะคะ และสุดท้าย สี่ นะคะ ถ้านักเรียนพบเพื่อนที่ติดสารเสพติดเนี่ย ให้รีบแจ้งครูหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ทันทีนะคะ เรามาดูสารอันตรายใกล้ตัวนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามีการนำสารเคมีมาใช้ใน ชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีอยู่หลายชนิดเลย ซึ่งถ้าเราใช้สารเหล่านี้อย่างไม่ระมัดระวังเนี่ยก็อาจจะเกิดโทษต่อร่างกายเราได้นะคะ ดังนั้นจึงควรเรียนรู้อันตรายที่เกิดขึ้น แล้วก็ป้องกันตนเองจากสารอันตรายใกล้ตัวพวกนั้นนะคะ เรามาดูสารอันตรายใกล้ตัวกันนะคะ อย่างแรกนะคะหนึ่งเลยก็คือสบู่นะคะ เป็นสารที่ใช้ทำอะไรคะ ทำความสะอาดร่างกายของเรานะคะ อันตรายของสบู่ก็คือในปัจจุบันเนี่ยมีการใส่สีใส่น้ำหอมลงในสบู่นะคะ ทำให้ผู้ใช้เนี่ยเกิดอาการแพ้เกิดตุ่มใสนะคะ วิธีการป้องกันนะคะ ก็คือเลือกใช้สบู่ที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม ถ้าใช้แล้วเกิดอาการคันเนี่ยก็ควรหยุดใช้ทันทีนะคะ ต่อไปเป็น ยาสระผมนะคะ เป็นสารที่ใช้ทำอะไรคะ ใช้ทำความสะอาดผมของเรานั่นเองนะคะ อันตรายของยาสระผมก็คือ เกิดอาการแพ้ แล้วก็เมื่อเข้าตาเนี่ยจะทำให้แสบแล้วก็ระคายเคืองนะคะ วิธีการป้องกันถ้าใช้แล้วเกิดอาการแพ้ เช่นมีผื่น มีผื่นคันบนหนังศีรษะ ผมร่วงมากผิดปกตินะคะ ควรหยุดใช้ทันทีนะคะ แล้วก็ระวังไม่ให้ยาสระผมเนี่ยเข้าตาของเรา ไปนะคะ เป็นทินเนอร์ ทินเนอร์เนี่ยเป็นสารเคมีที่ใช้ผสมในสีทาบ้านนะคะ หรือว่าน้ำยาล้างเล็บหรือสารเคลือบเงาต่างๆนะคะ อันตรายของทินเนอร์เนี่ยก็คือถ้าเราสูดดมเป็นเวลานานเนี่ยจะทำให้เกิดการระคายเคือง แล้วเป็นสารเสพติดได้นะคะทินเนอร์ วิธีการป้องกันนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการใช้ทินเนอร์ แล้วควรใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเมื่อต้องอยู่ในบริเวณที่มีการใช้ทินเนอร์ ต่อไปนะคะ เป็นสเปรย์ฉีดผมนะคะ เป็นสารที่ใช้ตกแต่งทรงผมของเรานะคะ อันตรายก็คือเมื่อละอองเข้าตาจะทำให้แสบตาและระคายเคือง แล้วก็เมื่อสูดดมเข้าไปนะคะ อาจทำให้ระคายเคืองจมูก หรือเกิดการวิงเวียนศีรษะได้นะคะ วิธีการป้องกันก็คือหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ผู้ที่ใช้สเปรย์ฉีดผม แล้วก็ไม่ควรนั่งอยู่ใต้ลมทิศทางที่ละอองสเปรย์เนี่ยจะลอยมา ต่อไปเป็นผงซักฟอกนะคะ ผงซักฟอกเนี่ยเป็นสารที่ใช้ชะล้างสิ่งสกปรกนะคะอ่าอันตรายก็คืออาจทำให้ผู้ใช้เนี่ยเกิดการระคายเคือง แล้วก็เกิดอาการแพ้คันหรือว่าผิวหนังลอกได้นะคะ วิธีการป้องกันก็คือถ้าใช้แล้วเกิดอาการแพ้เนี่ยควรหยุดใช้ทันทีนะคะ แล้วก็ควรทดสอบก่อนว่าทำให้เกิดอาการแพ้หรือไม่โดยการผสมผงซักฟอกกับน้ำนะคะ แล้วนำมาทาบริเวณใต้ท้องแขนด้านในนะคะ แล้วล้างออกถ้า สองถึงเจ็ด วันเนี่ยมีผื่นแดงขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราแพ้นะคะ ต่อไปเป็นยาฆ่าแมลงนะคะ เป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดแมลง อันตรายของยาฆ่าแมลงก็คือถ้าสูดดมเข้าไปหรือว่ากินเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน อ่อนเพลีย อ่อนเพลีย แล้วก็แสบริมฝีปาก ปวดหัว และอาจเสียชีวิตได้นะคะ วิธีป้องกันนะคะ ใช้ตามคำแนะนำที่อยู่บนฉลากอย่างระมัดระวัง ต่อไปสวมถุงมือและใช้ผ้าปิดปากแล้วก็จมูกด้วยนะคะขณะที่ใช้ต้องอยู่เหนือลมนะคะแล้วก็ควรล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังจากใช้งานเสร็จนะคะใช้ยาฆ่าแมลงเสร็จต่อไปนะคะสุดท้ายก็คือผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำนะคะใช้ทำความสะอาดห้องน้ำมีฤทธิ์เป็นกรดสูงจำไว้นะคะว่าผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำมีฤทธิ์เป็นกรดสูงนะคะอันตรายของน้ำยาล้างห้องน้ำก็คือถ้าเข้าตาแล้วอาจทำให้ตาบอดได้นะคะถ้าสัมผัสกับผิวหนังของเราเนี่ยจะทำให้ผิวหนังเนี่ยอักเสบบวมแดงนะคะแล้วถ้ากินเข้าไปเนี่ยจะทำให้แสบไหม้ในปากหลอดอาหารกระเพาะอาหารแล้วก็อาจถึงตายได้นะคะวิธีการป้องกันการใช้ผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำก็คือหนึ่งเลยระวังไม่ให้ผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำเนี่ยเข้าตาเข้าจมูกเข้าปากแล้วก็สัมผัสผิวหนังของเรานะคะ จึงควรสวมถุงมือและรองเท้าบูทนะคะอ่าต่อไปควรล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังใช้งานผลิตภัณฑ์ห้องน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็ถ้ามีอาการแพ้สารเคมีนะคะเช่นรู้สึกแสบผิวหนังมีผื่นแดงนะคะควรหยุดใช้ทันที วันนี้นะคะนักเรียนเรียนจบหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่องยาและสารเสพติดแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกหัดไว้ในกลุ่มไลน์นะคะนักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ